อยากเป็นเศรษฐีกันไหมครับ รู้ไหม คนรวย คนมั่งคั่ง ต้องมีอะไร ดวง ความรู้ ความสามารถ connection ต่างคนก็ต่างเหตุผล แต่มีทักษะหนึ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมี นั่นคือทักษะด้านการเงิน หรือ Financial Literacy ทักษะด้านการเงินหรือ Financial Literacy เป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นสำหรับคนทุกช่วงวัยในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นเพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และการตระหนักรู้ต่อการวางแผนทางการเงิน และการลงทุนในอนาคต เราลองมาเรียนรู้พื้นฐานด้านการเงิน ผ่าน 6 ประเด็นหลัก ได้แก่ 1. รายได้ 2. รายจ่าย 3. การออม 4. การลงทุน 5. การจัดการหนี้ และ 6. ภัยการลงทุน เพื่อกำหนดเป้าหมายและสามารถวางแผนการเงินของตนเองในแต่ละช่วงวัยได้ มาเริ่มประเด็นแรกกันเลยนะครับ รายได้สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 รูปแบบ ได้แก่ 1. รายได้จากการทำงาน Active Income คือการสร้างรายได้จากการทำงาน การใช้แรงกาย สติปัญญาในการทำงานเพื่อแลกเป็นค่าจ้าง เช่น เงินเดือน รายได้ของนักแสดง ค่าจ้างของแรงงาน รายได้จากการค้าขายหรือการให้บริการ เป็นต้น และ 2. รายได้จากทรัพย์สิน Passive Income คือรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานโดยตรง เป็นการให้ทรัพย์สิน เงินลงทุนทำงานแทนเรา โดยแทบไม่ต้องใช้เวลาในการทำงานเลย เช่น รายได้จากการถือหุ้น ค่าเช่าบ้าน ค่าสิทธิบัตร ค่าลิขสิทธิ์ เป็นต้น การหาเงินเข้าสำคัญแค่ไหน การเก็บไว้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การออมคือการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเก็บสะสมไว้สำหรับเป้าหมายต่างๆ เช่น เพื่อไว้ใช้ในอนาคต เพื่อยามฉุกเฉิน เพื่อใช้ในสิ่งที่อยากได้หรืออยากทำ การออมที่ดีต้องไม่ได้มาจากเงินที่เหลือใช้ แต่ต้องเป็นเงินที่เก็บไว้ก่อนใช้จ่าย ออมก่อนใช้ที่หลัง โดยวิธีออมก่อนใช้ที่หลัง ยังช่วยสร้างวินัยจากการนำรายได้มาออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ต่อให้เราหารายได้ได้เยอะแค่ไหนก็หมดไปได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องรายจ่าย รายจ่ายแบ่งออกเป็น 2 ประเภท รายจ่ายจำเป็นเป็นรายจ่ายที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เช่น อาหาร ยารักษาโรค การจ่ายประกันสังคม ซื้อประกันชีวิต รายจ่ายประเภทนี้ตัดไม่ได้แต่ลดได้นะครับ จากที่รายจ่ายจำเป็นก็มาสู่อีกรายจ่ายหนึ่ง รายจ่ายไม่จำเป็น รายจ่ายไม่จำเป็นเป็นรายจ่ายที่ไม่กระทบต่อการดำรงชีวิต ถ้าเราไม่จ่ายก็อาจทำให้ความสุขของเราน้อยลงบ้าง รายจ่ายประเภทนี้สามารถตัดหรือลดได้นะครับ เช่น ค่ากาแฟ ค่าขนมขบเคี้ยว และสินค้าฟุ่มเฟือยต่างๆ เป็นต้น สัญญาณสำคัญที่กำลังบอกว่าเราอาจก่อหนี้เกินตัว นั่นก็คือ เราเริ่มใช้จ่ายเกินรายได้ที่มี ไม่มีเงินสำรองเพื่อฉุกเฉิน และใช้เงินในอนาคตโดยไม่คำนึงถึงรายได้ ดังนั้นนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องบริหารค่าใช้จ่ายให้ดี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทางการเงินในอนาคตได้ ทีนี้ก็มาถึงทักษะที่สำคัญที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของเราเพิ่มทวีคูณกันนะครับ การลงทุนเป็นการต่อยอดทรัพย์สินหรือเงินสดให้งอกเงยเพิ่มขึ้น โดยได้รับผลตอบแทนกลับมายังผู้ลงทุน ทั้งนี้ผลตอบแทนขึ้นอยู่กับความเสี่ยงในการลงทุน ดังนั้นผู้ลงทุนจำเป็นต้องศึกษารูปแบบการลงทุน อัตราผลตอบแทน และพิจารณาความเสี่ยงในการลงทุนที่รับได้ให้ดี จากเงินก้อนเล็กๆ ถ้าสะสมอย่างสม่ำเสมอ ออมให้ถูกที่ ถูกเวลา ก็จะมีโอกาสกลายเป็นเงินก้อนโตได้ด้วย 3 พลัง ได้แก่ เงินต้น อัตราผลตอบแทน และระยะเวลา เงินต้นคือเงินออมในแต่ละงวด ยิ่งมากยิ่งดี อัตราผลตอบแทนคืออัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่องวด ยิ่งสูง ยิ่งดี ซึ่งอัตราผลตอบแทนได้จากการลงทุนรูปแบบต่างๆ เช่น หุ้น ตราสารหนี้ กองทุนรวม ตราสารอนุพันธ์ และเงินฝาก ระยะเวลายิ่งนาน ยิ่งดี หากเราเริ่มออมหรือลงทุนตั้งแต่ยังเด็ก จะทำให้มีโอกาสสะสมเงินก้อนโตมากกว่าคนที่เริ่มออมทีหลัง นี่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 ใครๆก็ไม่อยากเป็นหนี้ใช่ไหมครับ ไม่อยากให้หนี้อยู่ใกล้ตัว แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าหนี้ที่เรารังเกียจกัน มันก็ไม่ได้มีแต่หนี้ไม่ดีเท่านั้นนะครับ มีหนี้ดีด้วย หนี้สินแบ่งออกเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ และไม่ก่อให้เกิดรายได้ โดยหนี้สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ถือเป็นหนี้เชิงบวก เช่นหนี้ซื้อบ้านหนี้เพื่อการศึกษาหนี้เพื่อสร้างอาชีพ ในทางกลับกันหนี้ในเชิงลบคือการเป็นหนี้เพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย อาจนำไปสู่ปัญหาหนี้ได้ การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ถ้าหากเป็นหนี้ให้ถูกวิธีและอยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยหนี้สินโดยรวมไม่ควรเกิน 50% ของรายได้ นอกจากความเสี่ยงของการลงทุนที่ทุกคนต้องระวังแล้ว การโดนหลอกก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับ เพื่อหลอกให้คนหลงเชื่อ แล้วนำเงินมาร่วมลงทุน โดยที่การลงทุนนั้นไม่มีอยู่จริง ทำให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อสูญเสียเงินจำนวนมาก ปัญหาเหล่านี้ถือเป็นภัยคุกคามระดับต้นๆ ภัยการลงทุนส่วนใหญ่จะอาศัยความโลภโดยการสร้างความน่าเชื่อถือ หลอกให้คนหลงเชื่อว่าสามารถรวยง่าย รวยเร็ว ในขณะที่ภัยทางการเงิน มักอาศัยความกลัวเป็นช่องว่างก่อให้เกิดเหตุ เพื่อนๆทุกคนควรระวังเอาไว้นะครับ และทั้งหมดนี้คือทักษะด้านการเงิน Financial Literacy เบื้องต้น ที่เพื่อนๆทุกคนควรรู้เอาไว้นะครับ ถ้ารู้และเข้าใจทั้ง 6 ข้อนี้ก็เป็นก้าวแรก สู่ความมั่งคั่ง มั่นคงกันแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆ ผ่านช่องทางต่างๆ Facebook Fanpage กระตุกต่อมคิดกับ FinLab และ TikTok FinLab for Fun.